วิธีแจ้งออนไลน์ ต่างชาติพักบ้านคนไทยต้องแจ้งตม.เดี๋ยวทุกลิงก์ที่พูดในวิดีโอนี้จะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือดูข้างหัวข้อมีลูกศรเล็กๆจิ้มลงไป จะมีแถบเลื่อนออกมา อันนี้เคยพูดวิดีโอนี้ไปนะครับ ต่างชาติเข้าไทยเข้าพักที่อยู่ของคนไทยต้องแจ้งตม.ภายใน 24 ชั่วโมง เจ้าของที่พักเป็นผู้แจ้ง ซึ่งก็สร้างความตื่นตกใจให้กับหลายคนที่ยังไม่รู้เป็นอย่างมาก แต่ย้ำอีกทีว่าไม่ใช่เรื่องที่ซีเรียสอะไรขนาดนั้น ถ้าเกิดใครมาแค่สั้นๆ มาอยู่แล้วก็กลับออกไป ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร คือไม่ได้บอกว่าไม่ต้องทำนะ แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าคนที่ต้องมีการติดต่อกับตม.อีก อาจจะขออยู่ต่อเวลาวีซ่า หรือขอเปลี่ยนวีซ่าจากท่องเที่ยวเป็นหรือฟรีวีซ่าให้เป็น non-O อะไรเงี้ย เขาก็จะรู้ว่าเราไม่ได้แจ้ง ก็จะแค่ปรับเฉยๆ ไม่ได้มีแบ็คลิสต์อะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ถือว่าพูดแล้วนะ อันนี้เราเรียกว่าตม. 30 นะครับตม. 30 ก็คือก็จริงๆแล้วแม้กระทั่งโรงแรมเนี่ย ถ้าหมายถึงคนมาเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวเนี่ย เขาก็ต้องแจ้ง อพาร์ตเมนต์ ห้องเช่าอะไรพวกนี้แจ้งหมด ทีนี้แต่ถ้าเกิดว่าต่างชาติมาอยู่กับเรา ก็นี่เจ้าของบ้าน เป็นเจ้าของเคหสถาน เป็นผู้แจ้ง แล้วก็มีวิธีอยู่ข้างล่างนี้ จริงๆมีหลายแบบ จะแจ้งด้วยตัวเองที่ตม.หรือทางไปรษณีย์ หรือแจ้งทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งเราจะพูดถึงในหัวข้อนี้ คือถ้าเราเข้ามาในเว็บไซต์ตม.ซึ่งจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ immigration.go.th เนี่ย แล้วก็เลือกที่บริการออนไลน์เนี่ย อยู่ข้างล่างสุดของหน้าเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย ตม. 30 เนี่ย สีเขียวๆนี่เห็นไหมครับ แล้วพอเลือกไปปุ๊บเนี่ย แจ้งทางแอปพลิเคชัน หรือทางเว็บไซต์ก็แล้วแต่ ก็คือเนี่ย ข้างบนถ้าเข้ามาในเว็บไซต์เนี่ย ก็เนี่ย ขีดๆนี่ใช่ไหม เสร็จแล้วก็บริการออนไลน์ เนี่ย มันก็จะเด้งมาที่ตรงนี้ พอเราจิ้มไปปุ๊บ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องลงทะเบียนก่อน ก็คือเนี่ย register ตรงนี้ พอจิ้มไปปุ๊บก็อาจจิ้มอีกรอบหนึ่งลงทะเบียน พอเรากดเข้ามาปุ๊บก็คือกรอกข้อมูล เราก็เอาบัตรประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านมาใช้ในการกรอกนะครับ เนี่ยประเภทที่อยู่ก็มีเนี่ยมีบ้านคอนโดอะไรจริงๆด้วย ก็แสดงว่าบ้านคอนโดก็เกี่ยวครับ แล้วก็อันนี้เลือกไว้อยู่แล้วผู้ยื่นเป็นชาวไทยหมายถึงว่าเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็หมายเลขบัตรชื่อนามสกุลอะไรก็ตาม แล้วก็ตำแหน่ง <laughs> มีตำแหน่งด้วย ตำแหน่งเจ้าบ้าน แล้วมันต่างกันยังไม่รู้นะ เจ้าของบ้านกับ owner กับ house master เนี่ยก็เอา owner แล้วกัน แล้วก็เพศ แล้วก็ชื่อที่อยู่อาศัยก็คงเป็นชื่อเจ้าบ้าน แล้วก็รหัสประจำบ้านก็ดูในทะเบียนบ้าน แล้วก็ที่อยู่ต่างๆ โทรศัพท์ อีเมล แล้วอันนี้ล็อกไว้อยู่แล้ว กองกำกับการ2แก้ไม่ได้ แล้วก็อันนี้คืออัปโหลดเอกสารนะครับของชาวต่างชาติ ก็ถ่ายรูปแล้วก็อยากจะอัปโหลดอะไรก็อัปโหลดแล้วก็สามารถเพิ่มบรรทัดได้นี่ เพิ่มบรรทัดได้หลายอันเลย แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าเอกสารประกอบการลงทะเบียนสำเนาบัตรประชาชนหรือสำเนาหนังสือเดินทางวงเล็บถ้าไม่มีสัญชาติไทยหมายถึงว่าถ้าเจ้าบ้านคนไทยก็มีบัตรประชาชนอยู่แล้วแล้วก็เอกสารแสดงที่ตั้งของที่พักอาศัยที่ต้องการลงทะเบียนเช่นทะเบียนบ้านสำเนาโฉนดหรือสัญญาซื้อขาย ก็หลักๆก็มีอยู่แค่นี้แต่ก็ อัพของชาวต่างชาติไปก็อย่างเช่นพาสปอร์ตหรือวีซ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อัพกันไป เสร็จแล้วก็ใส่รหัสตรงข้างล่างด้วยนะครับเสร็จแล้วก็กดบันทึก อ๋อและสำหรับเลขประจำบ้านนะครับก็คือนี่คือตัวอย่างก็ต้องกรอกจากในทะเบียนบ้านของเราตามตรงนี้เลยอยู่ตรงหน้าแรกเลย พอเรากดบันทึกแล้วให้เรามาเช็คในอีเมลนะครับ แล้วก็ จิ้มที่ตรงนี้เลยตรงลิงก์หรือที่ตัวอักษรสีแดงนี้ก็ได้เพื่อให้เจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองออกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านให้ ซึ่งพอจิ้มไปปุ๊บ นี่นะครับยืนยันอีเมลสำเร็จคุณจะได้รับรหัสผู้ใช้และเจ้าหน้าที่จะต้องอนุมัติเราอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ username กับ password มา เนี่ยครับก็คือ user กับ password ไม่นี่สังเกตว่าตอนลงทะเบียนเมื่อกี้ยังไม่ได้ตั้งเลยก็คือเดี๋ยวเขาคงจะส่งมา ครับก็พูดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับอันนี้น่าจะมาจากระบบอัตโนมัติมันจะมีอีเมลอีกอันนึงส่งมาว่า user กับ password คืออันนี้ เดี๋ยวเซ็นตรงนี้ให้หน่อยเนี่ยคำว่า user กับ password ก็คือก๊อป2อันนี้ไปใส่เลย ก็คือเราก็เอามาใส่ที่หน้าจอตรงนี้เพื่อล็อกอินนะครับพอใส่ไปแล้วปุ๊บก็กดปุ่มตกลงล็อกอิน พอเราล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับข้างทางซ้ายก็มีแจ้งรับคนต่างด้าวเข้าพักแล้วก็ค้นหาและดูข้อมูลแล้วก็แจ้งรับคนต่างด้าวเข้าพักแล้วก็อันนี้คือการกรอกใบตม.30 ทางออนไลน์บันทึกแจ้งรับคนต่างด้าวเข้าพัก แล้วก็จิ้มตรงนี้กันไปนะครับถ้าเกิดมีการแก้ไขทีหลังหรือเปลี่ยนรหัสผ่านก็2เมนูนี้ พอเราจิ้มไปปุ๊บ ตรงนี้นะครับเลื่อนลงมานิดนึงก็คือเข้าใจว่าเดี๋ยวคงจะเซฟเป็น Excel ได้ หมายความว่าถ้ามีการมาต้องมาแจ้งอีกอะไรอย่างนี้ละมั้งแต่ว่าของแบบนี้มันแจ้งครั้งเดียวไง แจ้งครั้งเดียวถ้าเกิดเขายังไม่ได้ออกไปก็คือทำแค่ครั้งเดียวแล้วกลับเข้ามาใหม่ก็ค่อยแจ้งใหม่ใช่ไหมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วก็ให้กรอกข้อมูลตรงนี้คือวันที่แจ้งออกจากที่พักเช็คเอาท์เหรอ วันกลับมั้ง ก็ใส่ไปคร่าวๆแล้วกันตามระยะเวลาวีซ่านะแล้วก็บัตรขาเข้าตม6 TM6 ก็คืออันที่ได้รับแจกอยู่บนเครื่องบินแล้วก็เขาต้องถือผ่านตม.มาอยู่แล้วนะครับมันจะต้องมีอยู่แล้วแหละแล้วก็หมายเลขพาสปอร์ต แล้วก็พวกชื่อนามสกุลต่างๆแล้วก็สัญชาติก็จิ้มตรงแว่นขยายนี้ไปก็เลือกสัญชาติกันไป เสร็จแล้วก็เพศ แล้วก็วันเกิด แล้วก็วันเดินทางเข้าอันนี้สำคัญ ตามบัตรตม6 TM6 นั่นแหละ กรอกตาม TM6 เลยนะ เสร็จแล้วก็ประเภทวีซ่า ก็มีหลายแบบมาก ก็คือถ้ามาแบบฟรีวีซ่าก็เนี่ย ครับฟรีวีซ่านี้เป็นเข้าใจว่าเป็นผ30นะไหน ติ๊กได้กี่อัน ติ๊กได้อันเดียวนะ ถ้าฟรีวีซ่านะ คือมาแบบไม่ได้ขอวีซ่า ซึ่งจะได้แค่บางประเทศนะ ก็ผ30แล้วก็ อันนี้คนเดินทางผ่านนี่ไม่ใช่นะ มันน่าจะเป็น transit มากกว่านะ น่าจะเป็นผ30นั่นแหละ เสร็จแล้วก็ถ้ามาแบบ tourist visa ก็ 60 วัน หมายถึงท่องเที่ยว TR นะ ส่วนนักท่องเที่ยว 15 วันนั้นได้เฉพาะบางประเทศที่เขาไม่สามารถขอแบบยาวๆได้ ค้น Google นะครับ confirm ผ.30ก็คือฟรีวีซ่า ฉะนั้นใครมาแบบฟรีวีซ่าซึ่งจะได้ 56 ประเทศเนี่ย ก็คือผ30แล้วก็ถ้าเกิดมาแบบวีซ่า non O ก็นี่เลยคนอยู่ชั่วคราว non non-90 นี่ แล้วเกิดว่าเป็นแบบ retirement visa ก็น่าจะเป็น non immigrant type OA เนี่ยก็คืออันนี้ non one year ก็ตามประเภทวีซ่าของเขา ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่แค่นี้แหละ เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 8 แล้วก็เบอร์ 14 ส่วนใหญ่จะมีอยู่แค่นี้นะครับ งั้นอันนี้ออฟก็เลือกเป็นนักท่องเที่ยว 60 วันไป แล้วก็ตกลงข้างล่าง เสร็จแล้วก็มีอะไรอีก วันที่หมดอายุวีซ่า ก็คือวันอันนี้วันเริ่มแล้วก็วันหมดอายุวีซ่า ก็อย่างอันนี้นักท่องเที่ยว 60 ใช่ไหมเข้าวันไหนก็บวกไป 60 วัน มันจะไปต้องระวังอีตรงนี้แหละ ที่อาจจะต้องแบบคำนวณนิดนึง เสร็จแล้วก็ช่องทางเข้าก็มีหลายอันมาก ถ้าลงสุวรรณภูมิก็ต้องเป็น ด่านตมทอจุดสุวรรณภูมิบกตม2จะลงไว้หน่วยงานไว้ทำไมเนาะ แล้วก็ อันที่สองนี้ด่านตมทอจุดกรุงเทพบกตม2น่าจะเป็นดอนเมือง แล้วก็ช่องทางอื่นๆ ส่วนใหญ่จะเป็น2อันแรกนั่นแหละ แล้วก็สุดท้ายคือความเกี่ยวพันนะครับ ก็แล้วแต่อันนี้คือเขาเติมมาอยู่แล้ว ผู้พักอาศัยเขาเติมมาอยู่แล้ว จะเติมเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้ซีเรียสมากเราก็แจ้งเฉยๆ เสร็จแล้วก็เพิ่มข้อมูลลงตาราง ปุ่มสีฟ้านี่ แล้วพอเราเพิ่มข้อมูลลงตารางปุ๊บ มันก็จะไปอยู่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กด save ตรง สีเหลืองๆขวาบน แล้วก็โอเค ครับ เนื่องจากว่าข้อมูลที่กรอกนี้ไม่ใช่ข้อมูลของจริง มันก็เลยไม่สามารถไปสุดทางได้นะครับ เพราะว่า save แล้วขึ้นว่ามีข้อผิดพลาด ก็ลองอยู่หลายครั้งแล้วก็เลยคิดว่าเพื่อนๆที่อยากลองนะครับ แจ้งทางอินเทอร์เน็ตก็ลองดู ถ้าเกิดไม่ได้ก็มีช่องทางอื่น อย่างเช่น อย่างเช่นไปแจ้งด้วยตัวเองที่ตม.ที่อยู่ใกล้บ้านที่สุด หรือไม่ก็แจ้งทางไปรษณีย์ก็คือโหลดใบตม.30 ที่อยู่ในเว็บนี้แหละที่เมนูดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เนี่ยครับตรงเมนูข้อมูลอื่นๆเสร็จแล้วก็ลงมาก็คือข้อมูลเผยแพร่เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารครับหลายชั้นมากมีลิงก์ให้โหลดในหน้านั้นก็ไม่ได้ เสร็จแล้วก็หาอยู่อันบนสุดพอดีเลยแบบรับแจ้งคนต่างด้าวเข้าพักอาศัย สำหรับเจ้าบ้านเจ้าของหรือผู้ครอบครองเคหสถาน ครับก็ข้อมูลนี้อาจจะ <laughs> ง่ายกว่ากรอกทางเน็ตก็ได้มั้งใครจะไปรู้ ก็คือพอดีเราไม่ใช่ข้อมูลของจริงไงก็เลยไม่สามารถไปสุดทางได้นะครับก็ลองดูว่าแจ้งแบบไหนจะง่ายสำหรับเพื่อนๆมากกว่ากัน ก็คือโดยสรุปคิดว่าเป็นการทำครั้งเดียวนะต่อครั้งที่เขาเข้ามาใช่ไหมทำแค่ครั้งเดียวจนกว่าเขาจะออกไปกลับบ้านไปกลับประเทศไปหรืออะไรเงี้ยนะ แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสว่าถ้าไม่ได้ต้องไปต่ออายุหรือไปเปลี่ยนวีซ่าก็ไม่น่าจะซีเรียสนะ อาจจะต้องใช้สำหรับคนที่ต้องมีเหตุต้องติดต่อตม.อีกเท่านั้นเองนะครับทีนี้เอาเป็นว่าใครที่ได้ลองทำทางออนไลน์แล้วเป็นยังไงบ้างไม่ได้เหมือนกันหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอของเรานะครับถ้าออนไลน์ไม่ได้ก็ไปแจ้งด้วยตัวเองที่ตม.ใกล้บ้านหรือว่าแจ้งทางไปรษณีย์นะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับอันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ